ดูคลิปทุกคน
เอ๊ะเสา
ไอ้ชิดตัวไหน
เจ้าดันทางเทิง
แต้มแต้มข้างล่างก่อนเอาแต้มข้างล่างเดี๋ยวเขาจะกดลงเอา
แม่หมุนแม่ หมุนอีกข้างหนึ่งตัว
เออใจเย็น
ไปได้ที่ชิดเลยนะ
กันหน่อยกันหน่อย
1 เมตร1 เมตรวัดก่อน
ไม่ได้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 พี่จะไม่ได้ประพัน เอาละวัดหน้าต่างก่อน เอาหน้าต่างมายิงใส่นี่ก่อนเดี๋ยวจะเอานี่มาแปะใส่
เออเอาแมนยูแต่หน้าต่างเอาหน้าต่างมาใส่หรือเป็นหยังบีบ
เอาหน้าต่างมาใส่ก่อนมายิงรถยึดนี่ก่อนหอยไว้เลย
ไม่หอยได้
หอยได้ คนหัวจับพ่อ
พูดระบอกของป้า
แล้วก็เอาบีบเข้ามา
ป้าพูด
เชื่อมเลย
พ่อไม่ได้เลย
รับเลยก็ได้ผม
พ่อไม่ได้เลย
เออไป งัดไปงัดใส่เลย
เรื่องนั้นเสร็จ
ติดตั้งประตูหน้าต่างในสี่
ป้าที่บาท แถว ป้าบาทเจอมีผู้หญิงสวยมาก เอาทองคำมาหลอก
ก็ร้องเพลงเนาะ
มาบอกให้ คนมายืนรอ อย่าถิ่มลงให้หน้าเด้อ
เลยบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นไงนะเฮา
มันจะถือต้นมะพร้าวยับออกมาให้ถุงขยะมะพร้าวกะทิที่ตายนะ เพื่อนๆมาทั้งทางห้องครับถุงขยะนะครับ
กลับมากลับหลัง
เดี๋ยวทางไหนล่ะยกเลย
เอาน็อตเตรียมน็อตมายิง
น็อตลงก่อน เอาไป
เดี๋ยวไปเอาน็อตนะ อันน็อตยาวๆเข้าไปใส่มือนั่นน่ะเห็นน็อตยาวอยู่
เอาสูงขนาดไหนพี่แอน
เอาทำนั่นละทำนั่นละ ทำกันนั่นละทำมุกตัวประตูไหม เออเกย
นวดยาวน่ะ
นั่นละ
น้องเราไปไหนหมด
น่าจับ
นี่ไงน็อตน่ะ
อ๋อ
น็อตยาวไหน
นี่ซ้ำกันก็ได้นี่ก็ได้อันลึกมาแล้ว
จับไปจับไปดิ
ครับโอ้
เอาตำแหน่งนี่บ่
มายิงนี่ดิ
นี่
ยิงข้างในนี่ดิ
อันนั้นหูมันอ่ะ
ยิงเถอะเนาะ อยู่มากกับจับบอกส่งสัญญาณกันแน่ตีหัวจะเลย
ยืนชนขอบใช่ไหมครับ
ของเสื่อมเลย เอา
เอายัง
ยิงเลย
อย่าขยับอย่าขยับ
พอพอ
เบอร์เด้อเบอร์เด้อ
ดูขอบอะไรมันเสมอกันไหมครับเนี่ย
ครับชนมาครับ
นะ ขอบห่างนอกในนะมันเท่ากันเด้อ
เฮ็ดกับข่อยได้เฮ็ดง่ายๆได้
เอาตัวนี้มาใส่กันนะ
เอาใส่ละบาดนี้นะล่ะโอ้ยเอามาใส่ขึ้นมาใส่แต้มใส่เลยบาดนี้ จบนั่นดิ งามข่อยง่ายๆกันว่าเห็นบ่คันเล็กอันนี้มันใหญ่กว่ามันสิเขาลองนี้บ่ได้ เล็กมันใหญ่กว่ามันเขาลองบ่ได้ แต่ว่ามันสิแต้มไปเลยไปเงินเฮา
ใส่นี่
แต้มก่อนหรือว่ายิงก่อน
ก็เล็กเดี๋ยวออกนี่
บ่ต้องออกบ่ต้องออกบ่ต้องออกแต้มเลย
ยิงน็อตยาวยิงน็อตยาว
ยิงก่อนบ่
โอ้ยต้องเอาออกขนาดจะเข่าได้ เขาออกนะเข่าได้ อันนี้นี่เล็กขอบนี่เอาออกนี่
เอาออกซะนะ
เอาออกนะเข่าได้เสื้อพอดีนะ
จะออกได้
เฮ็ดงานมาคอยนะเสื้อพอนาเฮ็ดงานมาคอยนะ
ตัวแล้วเหรอ
เอานี่ออกนี่นี่
เอาออกแม่นี่นะ
นี่เบ็ดป่ะนี่
นี่เบ็ดเด้ เดี๋ยวตรงไหน
โอ้ย
เจียบ่
เดี๋ยวไม่ต้องเจียก็ได้หรอก มันยากยัง
เอาใบลูกหมูตัดออก
แม่ลงแล้วนะแต่ว่าเพิ่นตั้งซื้อ
ตั้งหน้าต่าง
ลูกหมูตัดออกลูกหมูเราเดี๋ยวจะเอามาดิ ไปขี่มอเตอร์ไซค์เอาลูกหมูมาหน่อยได้ปะ
ไม่เห็นหมู
นี่ลูกหมูน่ะที่พ่เห็นนี่
อยู่ในห้องเราบอก
ในเนี่ยเคยเฮ็ดอยู่เนาะ
อ๋อก็เอาลงเขาลงมาเบิดแล้วลูกหมูน่ะของอุปกรณ์น่ะ
นะครับ ก็ ดูลุงต่องานเลยนะครับไม่มีตำแหน่งวาง
นี่ในเฮ็ดเป็น
ตำแหน่งนี้นะครับ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ FC ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมนโอมนะครับก็ดูบรรยากาศลุงทำงานไปเรื่อยๆ
นั่น บ่ป่ะนี่ ยามันสิบาดมือ
อย่าเห็นแบบนั้นว้ายอย่าเอาไปทุยๆเดี๋ยวนะ กันไกรตัดต้นไม้แต่งกิ่งต้นไม้เอามาก็คือมาสร้างเลยเปียจากบาทสะบ่
เฮ้ยเบิ้งมันงัดออกได้อยู่
ยิงมา
โอ้ย
เอามาซื้อ
เฝ้าหรือจะเฝ้ามาแล้วก็รอ ตั้งเด็กใต้ตรง
เฮ็ดงานมันข่อยมันง่ายๆสิสังคม
ใต้
จับเด้อไปเด้อไป
ยิงก่อนยิงก่อน
เดี๋ยวระดับมีระดับในแม่ซางอย่างนั้น
เอา
ยิงเลยยิงเลยยังไงก็ได้ยิงไปแล้วเอาระดับใส่ขอบต่างๆแล้วครับ
ว้ายระดับ
ดับจับขอบต่าง
จับมันเทิงนี่แหมมันจะ
ๆเอาระดับแล้วก็ระดับมาที
เอาระดับมา
โอ้ยใกล้ตาแตกอยู่บัดนี้ หาระดับมานี่
ผู้ใดกินระดับผ่าน
พี่เอ้ยขอระดับนะครับคุณเด่นระดับใจเอ็มนู่นนะระดับใหญ่หน้าระเบียงชิดออกไป
ผู้ใดกินระดับหน่อย
ระดับใหญ่เห็นเปล่า
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ได้ก็ได้
เออนั่นแหละเห็นว่าบัดนี้ลูกหมูบัดนี้
เออ
อย่าว่าไม่เห็นเพราะว่า
เต็มห้อง
เป็นโมงอะไรเนี่ย
เอามาเบิดอะดิผมเอามาเบิดแล้ว
ทนายเร่งด่วน เมียเรียก บอกว่าเปียไปไม่ได้
โอ้ตัวดีครับ ไอ้ส่วนไม่ใช่เลย
ขึ้นบ่ ไม่ยกขึ้นตัวบัดนี้ ยกขึ้นบ่ ยกขึ้นบ่
ข้ามันตั้งใจยิ่งหนักนี่บอก
เอาเลยแค่นี้ละ
ยิงยิง
ไหม
เอาอย่าเลื่อนอย่าเคลื่อนอย่าเคลื่อน
นี่นะมันพอดี
ยิงเลยยิงเลย
นี่ เอ๊ะ ขอบมันมาถึงกันเออเอา นั่นดิก็ขวยมันง่ายเถอะเด้
แอมบัดนี้
เอ็มบาดนี่ แล้วเอาระดับไหม ที่ยังก็มีต้องมีระดับ
รับข้างเหรอ
รับทางก็บาดนี้
ต้องจ่ายอะไรนะ ระดับแพงอยู่เลย เขาขายอยู่แล้วแพงอยู่แล้ว
ใช่เหรอวะพี่น้องไก่ เป๊ะ
เดี๋ยวลองเอาเตรียมแล้วเนาะเราขึ้นมา
เป๊ะ
ไปหาเมียก่อน
แต้มตะกอนแต้มตรงนี้ก่อน
กุดลงมา
ครับแต้มตะกอนก็ได้
เอาเนี่ยก็น้อย
ขาลาง
นี่อย่าบอกนะอย่าบังกล้องนะอย่าบังกล้อง
เอาบอกโอเคครับลุง
ตามภาพนี้ให้บางกล้องเลย
นี่เรื่องด่วนบ่
ใช่ปัญหาแล้วคือ
โอ้ยบ่ลงขนาดเลยแข็งแข็ง บ่ได้ตัดเลยนี่เห็นไหม
นายโหนนาย ตัดห่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า ทำไม
ครับพี่นายวัด
ทำไมว่าพี่ที่โกยขนาดนั้นล่ะ